บทที่เจ็ดร้อยแปดสิบแปดอะไรนะลองความลึกของช่องเสียง Jiang Feng ซึ่งเพิ่งถูกกองลิ่งชานแอบจิกที่ใบหน้าทำให้โทรศัพท์ของเขาลื่นและเกือบจะหลุดจากมือจากนั้นความคิดของ Jiang Feng ก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วในความคิดของ Jiang Feng เด็กสาวตัวเล็กที่มีผมสีดำยาวสลวยในสายลอมอ เย่เซียงจุนหลานสาวของเม่อเย่ฮงทูตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในจงยวนซิตี้ น้องสาวฉันสงสัยว่าคราวนี้คุณขับรถจริงๆแต่ฉันยังไม่พบหลักฐานใดๆเลย Jiang Feng ไม่รู้ตัวมาสักพักแล้วใบหน้าของเขาสับสน แต่แล้ว Jiang Feng ก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อเขาพบเย่เซี่ยงจูนครั้งแรกเด็กสาวคนนี้ก็พูดประโยคดังกล่าว ในโลกดนตรีช่องเสียงหมายถึงความสำเร็จทางดนตรีแต่แม้ว่านี่จะเป็นครั้งที่สองที่เขาได้ยินคำนี้ในช่วงเวลานี้ Jiang Feng ยังคงสงสัยภายใต้เสียงที่เขินอายนั้น เย่เซี่ยงจูนบอกเขาโดยตรงบนถนนว่าเขาแข็งแกร่งและเธอเป็นเด็กสาวที่ชอบเอาชนะโดยผู้ชายที่แข็งแกร่ง ฉันกำลังขับรถคุณกล้าที่จะขับไหม เย่เซี่ยงจูนดูเหมือนจะหยุดชั่วคราวเล็กน้อยแต่วินาทีต่อมาเสียงของเธอดูกล้าหาญและขี้อายมากขึ้นสิ่งนี้หมายความว่า เมื่อได้ยินเสียงนั้น Jiang Feng กอดไม่ได้ที่จะคิดเกี่ยวกับมันอีกครั้งกองลิ่งชานเพิ่งจากไปและมาที่นี่อีกครั้งเกิดอะไรขึ้นในใจของหญิงสาวตอนนี้ ถ้าเขาไม่ไปโรงเรียนและทำงานให้ดีเขาก็ไม่สามารถขับรถด้วยความเร็วได้ เป็นไปได้ไหมว่าคุณบริสุทธิ์เกินไป นี่มันไม่ดีเลยฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอไม่ควรสงวนไว้มากกว่านี้เหรอฉันเกรงว่ารถของคุณจะรับน้ำหนักของฉันไม่ไหว Jiang Feng กระพริบตาแล้วพูดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา ทำไมฉันอุ้มเธอไม่ได้เย่เซียงจุนแค่อยากจะตอบแต่วินาทีถัดมาดูเหมือนเธอจะนึกอะไรบางอย่างออกเสียงของเธอก็หยุดลงทันที เธอใช้เวลานานก่อนที่เธอจะพูดด้วยความโกรธว่าคุณคุณรังแกฉันหึ่งคุณต้องมาประชุมแลกเปลี่ยนดนตรีคืนนี้ไม่งั้นฉันจะบอกซิสเตอร์อีอิงเก้เกี่ยวกับการที่คุณกลั่นแกล้งฉันอะแฮม การประชุมแลกเปลี่ยนดนตรีปรัชนีประชุมแลกเปลี่ยนเพลงอะไรอีกอย่างฉันไม่ได้รังแกเธอ Jiang Feng รู้สึกสับสนเล็กน้อยทำไมน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คุณรังแกตัวเองหรือเปล่าไม่จริงฉันแค่พูดความจริง ถ้าคุณไม่มาคุณจะรับความเสี่ยงเองฉันส่งเวลาและสถานที่ไปยังโทรศัพท์มือถือของคุณแล้วในบ้านพักใกล้ทะเลสาบใบหน้าที่สวยงามของเย่เซี่ยงจูนเปลี่ยนเป็นสีแดงเก้าโมงเย็นโรงแรมรอยัล สาวน้อยคนนี้น่าสนใจทีเดียว Jiang Feng มองไปที่ อี เอ็ม กรองโฮเทลซึ่งมีชื่อเสียงเทียบเท่ากับจงยวนโฮเทลและเดินเข้าไปอย่างสบายสบายเขาไม่สนใจการประชุมแลกเปลี่ยนดนตรีแบบนี้มากนัก ในมุมมองของ Jiang Feng การประชุมแลกเปลี่ยนนี้เป็นเพียงเรื่องที่ต้องจัดการเองและเป็นการดีที่จะผ่านไปอย่างเรียบง่าย มิฉะนั้นถ้าเย่เซี่ยงจูนไปหากองอี้อิงเก้จริงๆเพื่อบ่นมันจะลำบากแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็ยากที่จะอธิบายเรื่องแบบนี้ Jiang Feng เดินเข้าไปในโรงแรมและเห็นว่ามีคนหนุ่มสาวจำนวนมากอยู่ในล็อบบี้คนหนุ่มสาวเหล่านี้แต่งตัวอย่างประณีตและประพฤติตนอย่างสง่างาม โดยทั่วไปแล้วพวกเขาดูเหมือนจะร่ำรวยหรือมีราคาแพงตรงกันข้าม Jiang Feng ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าของเขาดูแปลกไปเล็กน้อย Jiang Feng ไม่สนใจเช่นกันเขาตัดสินใจแล้วที่จะเก็บตัวและเดินไปที่มุมที่ไม่มีใครให้ความสนใจ นายน้อยเซียวฉันได้ยินมาว่าคุณคือคนรุ่นใหม่อันดับหนึ่งของวงการเพลงในจีนในที่สุดคืนนี้ฉันก็ได้เจอคุณในชีวิตจริงหลายคนในห้องโถงพูดคุยอย่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับบางสิ่งรอบตัวชายหนุ่มอย่าง กระตือรือร้นมีออร่าแรงแต่หนุ่มก็ไม่สนเสียงชื่นชมจากฝูงชน อย่างไรก็ตามสายตาของเขาจับจ้องไปที่เย่เซี่ยงจูนเสมอดูเหมือนว่าเขาจะมองผู้หญิงของเขาเอง เซี่ยงจูนคุณสวยกว่าเดิมชายหนุ่มเดินไปหาเย่เซี่ยงจูนท่ามกลางฝูงชนด้วยรอยยิ้มอันสูงส่ง Jiang Feng คุณมาถึงแล้ว แต่ในขณะนี้เย่เซียงจุนซึ่งคอยตรวจตราฝูงชนตลอดเวลาทันใดนั้นก็พบร่างของ Jiang Feng ที่มุมหนึ่งเธอตะโกนโดยตรงและเดินไปหา Jiang Feng อย่างรวดเร็ว ดูเหมือนเธอจะไม่เห็นว่าชายหนุ่มในฝูงชนกำลังพยายามคุยกับเธอ บทที่เจ็ดแปดเก้า รอยยิ้มของชายหนุ่มที่เพิ่งเดินไปหาเย่เซี่ยงจูนแข็งทื่อใบหน้าของผู้คนรอบตัวเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกแปลกหวดทุกสายตาจับจ้องไปที่เย่เซี่ยงจูนนั่นใคร คนที่มาประชุมแลกเปลี่ยนดนตรีในวันนี้ล้วนเป็นนักดนตรีรุ่นใหม่จากทั่วประเทศและบางคนมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยในต่างจังหวัดพวกเขาไม่รู้จักเจียงเฟิง นายน้อยเซียวเป็นลูกเขยของตระกูลกงเขาเป็นขยะโดยสิ้นเชิง แต่ขยะนี้เล่นกู่เจิงได้ดีมากเขาเป็นเจ้าชายน้อยแห่งกู่เจิงที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตมาก่อนคนดังปรมาจารย์ด้านดนตรีในเมืองจงหยวนกล่าวอย่างโอ้อวด พอฟอฟอเจ้าชายน้อยแห่งดนตรีเขาเป็นแค่ลูกเขยที่ไร้ประโยชน์ไม่ใช่หรือ เขาตาม หลังเซียวเชามากไม่เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะแข่งขันกับเซียวเชาเลยใครกันในจีนรุ่นเยาว์สามารถแข่งขันกับเซียวเชาได้หรือไม่ ฐานบางคนมองไปที่เจียงเฟิงที่สวมเสื้อผ้าแนวสตรีทและอดไม่ได้ที่จะเย้ยหยันและคนอื่นๆก็สะท้อนในเวลานี้เช่นกัน ชายหนุ่มคนนั้นเรียกว่ายังมาสเตอร์เซียวคือเซียวเจิ้งเห่าซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะนักดนตรีหนุ่มอันดับหนึ่งของจีน ไม่เพียงแค่นั้นแต่เขายังเป็นทายาทโดยตรงของตระกูลเซียวผู้มั่งคั่งในเมืองหลวงเวทมนต์อีกด้วยทุกคนตามหาและตกลงแต่ใบหน้าของเขาน่าเกลียดเล็กน้อย เพราะจู่ๆเขาก็เห็นเย่เซี่ยงจูนมุ่งตรงไปที่มุมที่เจียงเฟิงนั่งอยู่และเขาไม่ได้สนใจเขาเลยด้วยซ้ำและใบหน้าของเย่เซี่ยงจูนก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเป็นครั้งคราว เซียวเจิ้งห่าวโกรธจัดเจ้าขยะกล้าดีอย่างไรที่ปล่อยให้เย่เซี่ยงจูนริเริ่มเย่เซี่ยงจูนเป็นผู้หญิงโดยปริยายของเขาถ้าไม่ใช่เพราะเย่เซี่ยงจูนเขาจะไม่สามารถรีบเร่งจากเซี่ยงไฮ้ไปยังเมืองจงหยวนได้หวด ในขณะนี้เซียวเจิ้งหาวก็เดินตรงไปหาเจียงเฟิงเช่นกันและคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะตามไปหลังจากเห็นสิ่งนี้ รู้จักฉันฉันชื่อเสี่ยวเจิ้งหาวฉันได้ยินมาว่าคุณมีพรสวรรค์ด้านดนตรีมากดวงตาที่เกรี้ยวกราดของเซียวเจิ้นหาวเต็มไปด้วยความดูถูกไม่เป็นไร เจียงเฟิงผู้ซึ่งวางแผนที่จะผ่านการประชุมแลกเปลี่ยนในลักษณะที่ไม่สำคัญอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นเย่เซี่ยงจูนและคนกลุ่มใหญ่ที่อยู่รอบตัวเขาในทันทีอื่นมันหมายความว่าอะไร ฉันกำลังเล่นมือถืออย่างสนุกสนานที่นี่ทำไมคนรอบตัวฉันเยอะจังหืมหลังจากที่เจียงเฟิงพูดจบกลุ่มคนที่อยู่รอบๆกอดไม่ได้ที่จะกระสับกระส่ายดี เจ้าขยะตัวนี้กล้าพูดต่อหน้าเสี่ยวเจิ้งหาวว่าทักษะทางดนตรีของเขาไม่เลวและหลายคนอดไม่ได้ที่จะแสดงความดูถูกเหยียดหยามและเยาะเย้ยในสายตาของพวกเขา เมื่อเห็นผู้คนจำนวนมากมายเย่เซียงจุนกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ไม่เป็นไรฮ่าฮ่าฮ่าดีมากถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะคุยกันได้อย่างไร ดวงตาของเซียวเจิ้งห่าวแข็งค้างจากนั้นเขากอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างเย้ยหยันขยะนี้กำลังมองหาความตายหรือไม่ การแข่งขันนี่มันไม่ดีผู้คนมากมายเฝ้าดูถ้าคุณแพ้ฉันจะรู้สึกเจ็บปวดเจียงเฟิงลังเลมองไปรอบๆและพูดอย่างจริงจัง คลิก หลังจากคำพูดของเจียงเฟิงจบลงทั้งห้องโถงกอดไม่ได้ที่จะเงียบในขณะนี้ถ้าแพ้จะเจ็บไหม ใบหน้าของเซี่ยวเจิ้งเห่าเต็มไปด้วยความชั่วร้ายในทันทีเขาจับจมูกของเจียงเฟิงและดูดทันทีแพ้ ฉันจะแพ้เหรอเจ้าหนูเจ้าดูถูกใครเจ้าเป็นอะไรต่อหน้าข้า บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเย่เซี่ยงจูนและทุกคนในที่เกิดเหตุตกใจเจียงเฟิงกำลังพูดถึงอะไรกลัวว่าการสูญเสียของเซี่ยวเจิ้งเห่าจะทำลายความสงบสุขของเขา หัวใจของพวกเขาเหมือนอัลปาก้านับหมื่นที่วิ่งอย่างดุเดือด อย่าพูดว่าเจียงเฟิงเป็นเพียงขยะแม้แต่ปรมาจารย์ด้านดนตรีชั้นนำในประเทศรุ่นก่อนๆยังกล้าพูดต่อหน้าเซี่ยวเจิ้งเห่า ใบหน้าของเซี่ยวเจิ้งเห่าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอยู่พักหนึ่ง เขากล่าวว่าการซ้อมเป็นเพียงคำพูดที่สุภาพในความเห็นของเขาขยะประเภทนี้ควรจะตกใจและยอมจำนนกับพื้นเมื่อเขาได้ยินคำว่าท้าทาย แต่เขาไม่เคยคิดฝันว่าถังขยะจะพูดแบบนี้ในที่สาธารณะเย่เซี่ยงจูนยังงี่เง่าเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงอดไม่ ได้ที่จะดึงเจียงเฟิงและพูดด้วยเสียงต่ำว่านี่คือเซี่ยวเจิ้งห่าวนักดนตรีอันดับหนึ่งในบรรดาคนรุ่นใหม่ในจีน เอ้า ครั้งนี้แม้แต่ร่างของเย่เซี่ยงจูนก็แข็งทื่อและผู้คนรอบข้างก็แทบจะขาดใจตายพวกเขาล้วนเป็นปรมาจารย์ด้านดนตรีและพวกเขาอ้างว่าสง่างามพวกเขาเจอฉากแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณคุณกำลังพูดถึงอะไรปรมาจารย์ด้านดนตรีรายใหญ่จากจังหวัดทางใต้ชี้ไปที่เจียงเฟิงและหยุดชั่วขณะก่อนที่เขาจะพูดอะไรสักคำมันเจ็บปวดเจียงเฟิงตอบอย่างจริงใจการแข่งขัน คุณกล้าที่จะเปรียบเทียบกับฉัน ฉันไม่กลัวที่จะทำร้ายความสงบสุขของฉัน เซียวเจิ้งห่าวใช้เวลาในการฟื้นตัว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ คุณภาพคุณสนใจคุณภาพได้ไหมดนตรีเป็นศิลปะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องใช้จิตใจที่สงบ คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ เจียงเฟิงพูดอย่างจริงจังอีกครั้ง หืม คุณภาพ เจ้าขยะนี่กล้าเอ่ยคำว่า คุณภาพ ต่อหน้ากลุ่มปรมาจารย์ด้านดนตรีอย่างพวกเขา แล้วเขายังเอ่ยด้วยน้ำเสียงให้ความรู้อีกหรือ พวกเขาทนไม่ได้กับเลือดเก่าเต็มปาก และแทบไม่ได้คายมันออกมาโดยตรง เย่เซี่ยงจูนก็ยุ่งเหยิงเช่นกัน เธอไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นถึงจุดนี้ แต่เธอไม่รู้ว่าทำไมคำพูดของเจียงเฟิงถึงดูสมเหตุสมผล คุณภาพดนตรีเป็นศิลปะและต้องการความสงบของจิตใจ นี่ไม่ใช่สามัญสำนึกพื้นฐานที่สุดหรือ แม้แต่คนอื่นๆก็มีความรู้สึกเช่นนี้ในใจท่ามกลางความโกรธ แค่พวกเขามีความรู้สึกนี้แล้วพวกเขาก็ตื่นขึ้น มันเป็นความจริงที่สามัญสำนึกพื้นฐานไม่ผิด แต่เขากำลังพูดถึงสามัญสำนึกกับบุคคลแรกในดนตรีและกลุ่มชื่อดังอย่างพวกเขา พวกเขายังต้องเผยแพร่สามัญสำนึก นั่นคือสิ่งที่เด็กอนุบาลต้องเรียนรู้ ถ้าเจ้าชนะข้าได้จริงๆ อย่าพูดให้ข้าเจ็บปวด ข้าจะคุกเข่าขอให้เจ้าเป็นอาจารย์ แต่ถ้าเจ้าแพ้เจ้าจะต้องคุกเข่าลงและเรียกข้าว่าปู่เป็นร้อยครั้ง เซียวเจิ้งห่าวโกรธจนสุดขีด คุณกล้าที่จะเปรียบเทียบกล้าหรือไม่ เซียวเจิ้งห่าวโกรธมาก ใช่เจ้าขยะเจ้ากล้าอวดดีหรือเจ้าไม่มีความกล้าที่จะประลองเลยแม้แต่ครั้งเดียวเจ้ากลัวที่จะสูญเสียอย่างเลวร้ายเกินไปคุกเข่าลงอ้อนวอนขอความเมตตา บรรดาผู้มีชื่อเสียงในห้องโถงทุกคนต่าง ก็โกรธด้วยและพวกเขาพูดกันเมื่อเห็นเช่นนี้เย่เซี่ยงจูนก็อดไม่ได้ที่จะดึงเจียงเฟิงอีกครั้งจากนั้นรีบส่ายหัวเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ควรแข่งขันถ้าเขาแข่งขันจริงเขาอาจเจ๊งได้ เอาล่ะเพื่อประโยชน์ของคุณเย่ฉันจะแข่งขันกับคุณและคุณสามารถเลือกเครื่องดนตรีได้เจียงเฟิงพูดอย่างจริงจัง ไม่ฉันหมายความว่าฉันไม่ให้คุณเย่เซียงจุนรีบร้อนโอเคดีมาก เซียวเจิ้งห่าวขัดจังหวะเย่เซียงจุนโดยตรงดวงตาของเขาแดงก่ำเขาหันหลังกลับและเดินไปที่เปียโนที่เตรียมไว้ในห้องโถงเขาโกรธมาก